เอาอีก เอาทิ้งไหม
อืม บางบอ บางบอบางบอ โอ้ยสู้กล้องด้วยอ่ะ ไม่หลบกล้องเลย บางบอบางบอบางบอ ขอบชีส ขอบชีสมองกล้องดิ มันพุงใคร นั่นพุงใคร ขอบชีส ขอบชีส เฮ้ย มึงต้องเข้ามาแล้ว กูเมื่อย โอ้โห รอทั้งขนาดนี้ เนี่ย อืม อ้าวทะเลาะกันซะแล้ว